นี่ซาสึเกะนั่นนายจะไปไหนอ่ะ อ๋อ ฉันจะ ไปสวนสยามอ่ะ แล้วนายจะ ใส่ชุดนั้นไปทำไม อ๋อ แค่ใส่ไปอ่ะ ชุดประจำตัว ความเห็นมึงไม่ตรงกับกูซะแล้ว งั้นเรามาสู้กันไหม เข้าท่าอะ คาเมนไรเดอร์แยกเงา กระทืบมาเลยเพื่อนไอ้เฉย อย่างนี้แหละจัดการมันเลยเพื่อนได้เลย เฮ้ยหนาขาพ่นไฟโอ้โหจากหนังเรื่องคอมแปด เฮ้ยจืบอ้าวมันอยู่แล้วเนี่ยงั้นแยกกันเอ้ยเจอแล้วเชื่อ ยาย อ้าวเฮ้ยมันไม่ตายเลยเนี่ยเฮ้อ ฮ่าได้ทำเลยไม่ได้ฉันหรอกซาสึเกะเฮ้ยนารูโตะเรียกชื่อตัวเองเฉยเลยเรียกมันแหวนโอ้ยจุบบ้าเฮ้ยโอ้ยจุลบได้อย่างดิจิตอลโหไม่ได้เด็กหรอกเสือ นี่โอ้โหโดนทั้งคู่ มันต้องนี้ซะแล้วกระสุนมันจากพลังคลื่นเต่าเชื่อ ใครกู เฮ้ยนี่มึงเตะกูใช่ไหมนี่กูต่อยมึงเตะกูต่อย พลังคลื่นเต่า ไม่ได้เด็กกูหรอก ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะแค่นี้แหละแล้วถ้าเกิดใครถ้าเกิด ใครที่ อยากดูคลิปหน้าผมจะทำให้นะครับแล้วคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ ครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย เยอะละหน่อยก็